จนถึงขณะนี้นั้นด่านพรมแดนระหว่างฟินแลนด์และรัสเซียก็ยังคงปิดอยู่ทุกจุดโดยยังไม่มีกำหนดเปิดค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะ เนื่องจากเริ่มตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานั้น จากหลักฐานและข้อมูลต่างๆที่ทางการของฟินแลนด์ได้รับนั้น ก็แสดงให้เห็นชัดเจนค่ะว่ารัสเซียนั้นได้ใช้กลุ่มผู้อพยพจากประเทศที่สามเป็นเครื่องมือเพื่อบั่นทอนเสถียรภาพของฟินแลนด์ โดยที่ทางรัสเซียนั้นก็ได้ปล่อยให้ผู้อพยพจำนวนมากเดินทางผ่านเข้ามาในรัสเซีย และก็ยังสนับสนุนผู้อพยพเหล่านั้นให้เดินทางเข้ามายังฟินแลนด์โดยไม่มีเอกสารการเดินทางที่ถูกต้องค่ะ โดยตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาทางการฟินแลนด์ก็ได้เร่งหาวิธีการที่จะมาแก้ไขแล้วก็จัดการกับปัญหานี้ในระยะยาว และเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่เพิ่งผ่านมานี้เองนะคะ ร่างกฎหมายเนรเทศก็ได้ผ่านขั้นตอนของคณะกรรมการในรัฐสภาค่ะ แม้ว่าจะมีบางเสียงที่คัดค้านจากสมาชิกฝ่ายซ้ายก็ตาม ร่างกฎหมายเนรเทศที่เสนอนี้นะคะ ก็จะทำให้ฟินแลนด์มีสิทธิ์ที่จะสามารถปฏิเสธในการยอมรับการขอลี้ภัยจากบริเวณชายแดนหรือบริเวณใกล้เคียงได้ โดยที่เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะ คณะกรรมการกฎหมายรัฐธรรมนูญของรัฐสภา ได้อนุมัติร่างกฎหมายเนรเทศที่รัฐบาลได้เสนอไว้ ซึ่งก็ได้รับการอนุมัติด้วยคะแนน สิบห้าต่อสอง ค่ะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปนั้นก็คือหากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทำการลงมติอนุมัติร่างกฎหมายพิเศษฉบับนี้ เพื่อความมั่นคงของชาติฟินแลนด์ก็จะสามารถป้องกันไม่ให้ผู้อพยพจากกลุ่มประเทศที่สาม ยื่นขอลี้ภัยจากชายแดนหรือบริเวณใกล้เคียงได้ค่ะ และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็ได้มีการเผยผลสำรวจในส่วนของประชาชนที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์ด้วย ส่วนใหญ่แล้ว สองในสาม ของคนในฟินแลนด์ก็ให้การสนับสนุนกฎหมายเนรเทศที่รัฐบาลนำเสนอต่อรัฐสภาค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ผู้ที่สนับสนุนร่างกฎหมายดังกล่าวนี้ก็ยังรวมไปถึงประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์สตุปด้วย เพื่อให้กฎหมายพิเศษฉบับนี้ผ่านการอนุมัติและมีผลบังคับใช้ได้นั้นจำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน ห้าในหก ซึ่งนั่นก็คืออย่างน้อยจะต้องได้รับเสียงโหวตจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เสียง จากทั้งหมด สองร้อย เสียงค่ะ แม้ว่าร่างกฎหมายพิเศษฉบับนี้จะยังคงเป็นที่ถกเถียงกันของหลายๆฝ่าย โดยมีการกล่าวว่ากฎหมายดังกล่าวนี้อาจจะละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศของฟินแลนด์ แต่อย่างไรก็ตามแล้วนะคะ ผู้นำของฟินแลนด์นายกรัฐมนตรีเปเตรีออร์โป ก็ยังคงผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้ให้ดำเนินการต่อไป ด้วยเหตุผลเรื่องความมั่นคงของชาติ ส่วนผลโหวตลงมติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะออกมาเป็นอย่างไรนั้น ทางเราจะนำเสนอมาให้ทุกท่านได้ทราบในลำดับต่อไปค่ะ